อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามา test
เทสไหน
<laughs> test รถป้ายแดง เนต้า
มารับรถ
ไฟฟ้า มันยังงงงงึกงัก <laughs> ตอนนี้เราวิ่งออกจาก ศูนย์ ที่ พหลโยธิน 88 ด้วย อันนั้นเท่าไหร่ที่ชาร์จเท่าไหร่ ตอนนี้เท่าไหร่
65% ตอนนี้เหลือ43เหลือ53
หมดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววิ่งมากี่กิโลแล้วเนี่ย
หมดไป 12% แล้ว
หมดไป 12% กี่กิโลประมาณกี่กิโล
41 โล
41 โล นี่แล้วมันก็จะบอกตารางว่า แบตเราเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง 53% เราจะไปกันที่พระธาตุวาโย แล้วก็มาหาที่ชาร์จลุ้นกันต่อกับ สมุทรสาคร ถ้านั่งรถไฟฟ้านี่มีลุ้นตลอดเวลา <laughs> ถ้าเวลาแบตเราใกล้เหลือน้อย เราก็จะลุ้นว่าที่ชาร์จอยู่ตรงไหน
แล้วเราจะชาร์จได้ไหมเพราะเรามือใหม่
แล้วเราจะชาร์จได้ไหม เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปแหละ เพราะว่า วันนี้ก็ที่จริงต้องออกแต่ 9 โมงเช้า ตกลงรถไม่ได้ชาร์จไฟไว้ รถมาถึงไม่ชาร์จไฟไว้ ดูนู่น ไม่ได้ชาร์จไฟไว้ เราต้องรอชาร์จไฟ อะไรก็ยังไม่พร้อมเพรียง นะ มาด้วยสงสัยจะหลับ อันนู้นเจ้าของรถ นอนเล่นโทรศัพท์ตัวกลมเลย
นอนหาที่ชาร์จดิ
หาข้าง
อ๋อ <laughs> หาที่ชาร์จข้างหน้า
ใช่
เผื่อเตรียมไว้
ใช่
เดี๋ยวอาจจะได้
ก็
คือถ้าใช้รถไฟฟ้านี่นะ มันก็ต้อง นะ
วางแผนนิดนึง
ทำใจวางแผนก่อนออกจากบ้าน แต่วันนี้เราเพิ่งรับรถมาวันแรก
พ่อมีมังกรพลาซ่า 3.8 กิโลด้านหน้าแบบ
เนี่ยเรา รับมาวันแรกเราก็เลยแบบว่าจะแบบ
เหมือนกลับรถเลยอะ
ขับรถเหรอ
ฉุกละหุกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดีกว่าลูกมันเป็น ส่วนมากพวกนั้นอ่ะเป็นไฟฟ้า DC อะสิลูก เป็น DC
นี่คนขับคือลูกสาวยังไม่ขับนะวันนี้
มันเป็น DC ลูก
คือส่วนมากเวลาไฟฟ้ากันอะ
เอ้ยไม่ใช่เป็น AC ส่วนมากอ่ะในห้างทั้งหมดอ่ะจะเป็น AC เหมือนที่เราชาร์จที่ร้านไงมันช้า
มี DC กับ AC นะพ่อมีสองที่
มีด้วยมี แน่เหรอ
มีสองอย่าง
อยู่ในห้างเหรอมันว่างเปล่าอ่ะ
ในห้าง ไม่ได้ห้างเป็นมังกรพลาซ่าแยกไปรษณีย์มีนบุรี
อ๋อ ต้องกลับรถเหรอ
กับรถนิด
คือ
มันใกล้หมดยัง
อย่าโอ้โห50อยู่เลย52เลยลูก
ตอนนี้เรา52%นี่แบตเตอรี่เหลือ52%
งั้นเราก็ยังไม่
เราก็
ไม่ต้องหรอกจากเชียงเทราอ่ะลูกใจเย็น
คือ
นอนแบบสบายใจไปก่อน
ดูไว้ก็ไม่เป็นไร
ไปว่ากันจากเชียงเทราเลย หาที่ชาร์จจากเชียงเทรา ก่อนไปวัดไอ้นั่นไอ้นะพระธาตุ เราต้องหาที่ชาร์จให้ได้ก่อน 100% เรากลับบ้านเลย
อีก 400 เมตรใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนสุวินทวงศ์
ถ้าได้ 100นี่ทีเนี้ยกลับบ้านได้สบายแล้ว
ไปปวดหัวต่อที่บ้าน
ไอ้ที่โลตัสทางศาลายามีที่ชาร์จอยู่ เนี่ยเราก็วิ่งหามันก็ชาร์จจนได้พอรู้ที่แรกก็โอเคแล้ว เราว่างๆเราก็ไปวิ่งหากันไงลูก
หายามีพีดี
คงจะว่างมากนะ
เออ อ้าวก็ตอนแรกเราก็ต้องวิ่งหาก่อนถูกไหมอ่ะเพราะ
อ๋อน้อง
ใช้
ว่า
มิ้น
สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนน
ก็คือมารับรถวันนี้นะ
พับเบาะหลังเลยแบกเอารถมาเข้าประตูหน้า
สุวินทวงศ์
พับนอนเลยลูก
คือ รถเข็นถ้าไม่เก็บน่ะใส่ท้ายรถเนต้า
ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีก 7 กิโลเมตร
เนต้าวีเหรอเนต้าเหรอ
เน
นี่รถอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เนต้าวี
เออ ไม่ได้นะต้องพับเบาะเก็บหัว แล้วก็จะกระแทกท้าย ต้องระมัดระวังนิดนึง
เนี่ยผ่าน
รถวีลแชร์ขึ้นน่ะ
น้องมิ้นผ่าน
นี่
แล้ว
เราจะไปเนี่ยเห็นปะ
เนาะ ผ่าน บ้านน้องสีเก่าเลยเนี่ย
อืม
ตัดมานี่นะ
เราจะไปที่เนี่ย
ของจอ
ตรงไปเรื่อยๆเลย สุวินทวงศ์
ไม่ได้นอนมาเลย
ดูว่า รถเรานี่จอใหญ่มากนะจอเนี่ยเท่า นี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนต้าวีเนี่ย เออ ทุกอย่าง
รถไม่ใหญ่แต่จอไม่ต้องห่วง
ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมด จะทำอะไรอยู่นี่นี่หมด คือต้องระวังอ่ะเวลาจะกดเนี่ยแบบว่ามัวแต่จิ้มจิ้มอยู่ข้างหน้าไปจิ้มตูดเขาอีก คือขับ รถที่มีจอระบบอย่างเงี้ย ต้องตั้งให้เสร็จเรียบร้อย ไม่แน่ใจก็จอดข้างทางไปเลยเพื่อความปลอดภัย หน้าจอจะมีบอกทุกอย่างนะแต่เราต้องเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็หน้าจอหน้าปัดนู่นบอกอยู่ตรงนู้น นี่
ยังไม่ได้ยินเสียงวีดป่ะ ได้ยินเนี่ย
เพราะว่า
พอยินเสียงมอเตอร์ชัดเลยวีด
เรายังไม่รู้
วีดเหมือนเครื่องบินกำลังจะลงอ่ะ
วิธีการชาร์จ
จะ take off จะ take off ว่าจะ landing อ่ะ
ตอนนี้เรายังไม่ถึงไหนเลย พระธาตุวาโยเหลืออีก92กิโล ลองรถที่แรกก็ ไปกลับก็300โลไหมถึงไหม จากสมุทรสาครจากพหลโยธิน88ไปพระธาตุวาโยร้อยเท่าไหร่140กว่า
156
156แล้วก็จากพระธาตุวาโยกลับสมุทรสาคร น่าจะประมาณกันน่ะใกล้ๆกันน่ะนะ ไม่ค่อยต่างกันนะ รอดูว่า เราจะ ไปยังไงต่อ ต้องโหลดแอปไลน์แอปต้องเข้าเป็น ฝึกหน่อยเหมือนการเรียนรู้ว่า มันต้องใช้ยังไงก็เหมือนไปฝึกเรียนใหม่อ่ะเหมือนเข้ามหาวิทยาลัยอะฮะ <laughs> ไง ตื่นเต้นไหมคนขับอะตื่นเต้นไหม
คนขับเฉยเลยตอนนี้รับจังหวะได้แล้ว
ก่อนออกจากศูนย์ลูกต้องบอกว่าพ่อ <laughs> อันนั้นอะไรอะพ่อเข้าเกียร์อะไรอยู่อะ
ตอนนี้เริ่มจับทางได้แล้ว
เกียร์จะเดินหน้าไปเข้าเกียร์ถอยหลังลูกบอกว่าแล้วมัน <laughs> หลง เวียนหัวแล้วคนหลังเวียนหัวแล้ว รถนิ่มไหมอะ
ได้อยู่นะไม่กระโดดนะ
ดูหน้าตา หน้ามันลอยๆอ่ะนึกว่าหน้ามันลอยๆไม่รู้สิไม่เคยนั่งรถอย่างเงี้ย คือมัน ยังไงอ่ะมันเหมือนรถเบาหน้ามันแบบ
แต่ว่า
เด้งๆอ่ะเด้งๆเออใช่ใช่
น้ำหนักหลังเกิน ต้องย้ายพี่จกไปนั่งขวาโปรง เพื่อไม่ให้หน้าลอย
ดูนะคะทุกคน มาลองรถใหม่กัน4คนหมดอ่ะอุ้ยอันนู้นเมารถเมา หลับพักสายตาแล้ว อันนี้หลับจริงอันนี้น่าจะหลับจริงนี่คนนี้หลับจริง นี่ <laughs> นะคะเดี๋ยวตอนไปชาร์จแล้วเราจะให้ดูใหม่ว่าเราชาร์จใช้เวลาชาร์จนานเท่าไหร่แล้วกินเงินไปเท่าไหร่นะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ